อืม รีวิวของ Daughter Day เป็นไง ไปดู อย่างแรกกลับมาบ้านน้าให้ของ บอกว่ามีคนเอามาฝาก ครีมอาบน้ำบวกครีมอาบน้ำ ใช่สิครีมอาบน้ำบวกครีมทาผิว รายการต่อไป EVEANDBOY หกร้อยแปดสิบสองบาท มีอะไรไปดู ลิป อัน ใช่ หนึ่งอัน อ่าแกะไม่ออก แกะไม่ออก ทำยังไงดี มีตัวช่วย รอแป๊บ อุปกรณ์ พร้อม
เย้ เก็บไอ้นี่ให้หน่อยผ้าหลังบ้าน
อ่ะ ดึงออกละ เรียบร้อย สีที่ดิฉันซื้อมา คนนี้เนสมา ไม่มีเล็บแล้ว ขอโทษ เราซื้อ Sunflower มานะจ๊ะ แกะยากแกะเย็นอะไรดานบานนี้ อ่ะ นี่ไง แพ็คอย่างดี สีก็สวย ต่อไป ต่อไป
Body lotion body
ต่อไป
Why you just talking? มาชี้พ่อก็แขวนไว้ก่อนค่ะ
ชิ้นต่อไป blush on สีดำ เจ้าดังใน TikTok เป็นไง ไปดู อุปกรณ์ช่วยเหลือพร้อม ของรีวิวพร้อม ตัดได้เลย งั้นเอาดีกว่า อ่ะ นี่ไง งัดได้แล้ว แกะได้แล้ว กล่องนี้น้ำหนัก หรือว่าจะเป็นอันใหญ่ แกะ โอ้โห นี่เราโง่มากเลยเหรอ เรานึกว่าแกะจากใต้ตูด เรานึกว่าแกะจากใต้ตูด แต่สิ่งที่ได้ เขาให้เปิดอย่างนี้จ้า เขาจะให้นี่แถมมาด้วย เราไม่รู้มันคืออะไร แต่ นี่คือสิ่งที่เราซื้อมา เราทาสีดำ แบล็ค แต่ว่าถึงแม้มันจะดูแปลกๆ เหี่ยวๆ เหมือนคนแก่ แต่ว่า เราสามารถไว้ใช้เป็นทำตาหลับได้นะจ๊ะ เคยประมาณนี้ สวย อยู่นะ อ้าวไม่เราไปแตะมันเลย แต่มันลอยนิ้วโผล่เจอ ชีวิต สามารถเก็บใส่ที่เดิมได้ ไม่ต้องเปลืองประหยัดพื้นที่ อ่ะ นี่ไง สามารถใส่น้องกลับไปที่เดิมได้ เท่านี้ก็เรียบร้อย รายการต่อไปหนักที่สุดและแพงที่สุด สองพัน กว่าบาท เป็นไง ไปดู เปิดประเดิมด้วยชิ้นแรก เสื้อคุโรมิ อ้าว แล้วไหนคุโรมิล่ะ อ๋อ กลับด้าน นี่คุโรมิ ต่อไป แม่ ขอเข้ามานี่ก่อนนะ แม่ แม่อยู่นี่ ต่อไปกระโปรง ลายสก๊อต อันนี้ไม่แพง ต่อไป กางเกงยีนขาตรง ก็ประมาณแบบลิซ่านะ ต่อไป เสื้อน้องแมวสองตัว อยู่ในมะนาว และตัวสุดท้าย น้องแมวทั้งหมดห้าตัว จบไปแล้วกับ Daughter Day วันนี้ บ๊ายบาย